เหมือนพูดกับใครไม่รู้เมื่อกลางวันน้องที่แบบ อารมณ์วิบากเกิดขึ้นแต่ละคนมันไม่เหมือนกันพอความรู้สึกมันเกิดขึ้นคนที่จิตเนี่ยมันเคยฆ่าตัวตายพอมีปัญหาอะไรหน่อยมันจะอยากฆ่าตัวตายมันเป็นอนุสัยเดิมนะ
อ๋อความจำเดิมเลยเนาะ
มันเป็นอนุสัยเดิม เราถึงต้องต้านตัวเนี้ย ต้องต้าน ต้องอย่าไปทำตามมัน คนที่มีคิดว่ามันจะทุกข์ขนาดไหนอะกล้าฆ่าตัวเองได้ มันต้องทุกข์นะ แต่ออกจากตัวนั้นไม่ได้ คือตัวเองนี่แหละเชื่อความคิดตัวเองเอาความคิดตัวเองนี่แหละขัง ถ้าฆ่าตัวเองตายซะจะไม่ต้องคิดจะไม่ต้องทุกข์
ครับซึ่ง
เห็นไหมพอเราเชื่อมันแค่นี้ปุ๊บมันจะฆ่าตัวตาย เมื่อใดที่เราตายไปกับความทุกข์ไม่มีทางที่มันจะไม่ทุกข์นะ แต่ตัวนี้คือตัวหลอก
ใช่
การฆ่าตัวตายเนี่ยคือ บาปที่หนักหนาสาหัสมากนะเพราะจิตจมแช่อยู่ในกับอารมณ์ที่เป็นทุกข์ ฆ่าตัวเองเนี่ยเท่ากับฆ่าพระพุทธเจ้าเลยนะเพราะอะไร เพราะสติเรานี่แหละมันจะเป็นพุทธะขึ้นมาถ้าเราฝึก แต่เราฆ่ามันซะเนี่ยมันถึงเป็นวิบากที่หนักหนา ขนาดฆ่าสัตว์อื่นยังบาปเลย อันนี้ฆ่าตัวเอง